โอเคครับ สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมช่อง แซด โอ แซด โอ หนึ่งสอง นะครับ วันนี้ก็มาในเกม Ranger เหมือนเดิมวันนี้เราก็จะมาติด stage พิเศษแล้วนะครับ
และรูปร่างเขาก็
โอเคครับวันนี้ก็ไปเล่นด่านนี้กันนะครับ ตอนนี้เราก็ต้องเล่นให้ชนะครับไม่ต้องห่วงชนะอยู่แล้ว โอเคครับเราต้องเล่นให้ชนะครับ โอเค โอเคครับเราต้องชนะให้ได้ โอเคครับเราต้องชนะให้ได้ เมื่อย
ว่า
โอเคครับเราต้องชนะให้ได้
และเขาเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์นี้ฮะ เขาคือคุณเต้พิรมภักดีครับ เต้เหรอ
โอเคครับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ